ลิ้นติดโปรแฟร์ สวัสดีค่ะข่าวสามสีขานี่คือตัวอย่างนะคะจากสองร้านหนึ่งในหนึ่งร้อยร้านค้านะคะในงานลิ้นติดโปรแฟร์ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปดกุมภาพันธ์นี้ที่
สวัสดีค่ะ
The Mall Lifestyle บางแคชั้น G ค่ะ และนี่คือร้านแรกคุณท็อปขา
แวะมาเลยร้านนี้ อันนี้ลีนเส้นหมี่ไก่ฉีกสโลแกนอร่อยไม่ต้องปรุงเพิ่มเอาเชิญสวัสดีค่ะเดี๋ยวบอกจุดเด่นของเราหน่อยค่ะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ
เส้นหมี่เราเนี่ยครับปรุงด้วยซอสสูตรพิเศษนะครับแล้วก็เส้นเนี่ยไม่เละนะครับผม
อืม ค่ะ
อืม
ส่วนเนื้อไก่เนี่ยครับ
ฮะ
เราก็ใช้เนื้ออกไก่นะครับผม
นี่เพื่อสุขภาพหมดเลยนะคะ
แล้วที่เก๋มากๆเลยหากินยากเขาใช้หนังไก่กรอบ
ใช่ ใช่ครับ
หนังไก่กรอบคุณก้องกินดูสิสักกรวบกรวบ
อืม
ราคาแน่นๆกล่องมากกล่องละเท่าไหร่ฮะ
กล่องละแปดสิบเก้าบาทครับผม
โอ้ยถูกเกินคาด
ถูกเนาะ
น้ำฮันนี่เลมอนเนี่ยเราก็ใช้เป็นเลมอนแท้ครับผมแล้วก็เป็นสายพันธุ์จากต่างประเทศ
เพราะฉะนั้นแนะนำนะคะลีนเส้นหมี่ไก่ฉีกค่ะแม่
ต่อไปค่ะ
เราต้องบอกเลยนี่เป็นขนมแบบไทยๆของเรานะคะร้านข้าวหลามชุติมานะคะเป็นข้าวหลามช็อตเจ้าแรกสูตรต้นตำรับเลย
ลิ้นบอกก่อนนะคุณค่ะดิฉันต้องสั่งเขาซื้อประจำเพราะฉันชอบข้าวหลามช็อตเขา
ใช่
คนงงว่าข้าวหลามช็อตคืออะไรข้าวหลามช็อตคืออันนี้ค่ะนี่
เวลาของที่เขาทำเก่งนี่นะ
ก็ตัดทิ้ง ถึงก็ตัดทิ้ง
นี่นี่ไม้ไผ่มันจะเป็นเยื่ออย่างเงี้ย
อือหือ
อืมอ๋อมันคือดีมากเลยอ่ะ
ไม่แค่นี้นะ
อืม
นี่
เป็นไข่ล้วนค่ะไม่มีแป้งผสมเลยค่ะของเรา
อืม ไม่มีแป้งผสมไข่ล้วนน่ะ
อย่าอย่าพูด
เราใช้แบบไข่ล้วนถาดละหกสิบห้าค่ะสองถาดร้อยยี่สิบ
เท่าไหร่ กำไรเหรออันนี้ค่ะ
อันนี้เป็นขนมจากมะพร้าวอ่อนค่ะ
ขนมจาก
คุณขาอยากเจอแบบนี้ไหมครับไปที่งานลิ้นติดโปรแฟร์แค่เจ็ดวันแค่เจ็ดวันแค่เจ็ดวันยี่สิบสอง ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์นี้ที่ The Mall Lifestyle บางแคชั้น G ค่ะ
อย่าพลาดเลยอุ้ยมันกรึบกรึบอ่ะนี่ทำไมมะพร้าวมันเป็นแบบไหน
อ้า
เหรอ
ว
อืมอร่อย
อร่อยจริงๆค่ะ
อร่อยจริงๆ